ไปใส่
ไปโพนแคน
ฮะ
ไปโพนแคน
อิหยังเกาะ
ไปโพนแคน
เอาบ้านนี้บ้านหยังสั่น
ไปโพนพัน
โพนพันบ่โพนแคนอยู่ไสอยู่พุ่น ไกลบ่โพนแคน บ่ถ้ามันไกลอ้ายสิไปส่ง
อ๋อเป็นยัง
<laughs> บอกเด่นหยอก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 ได้ยังเป๊ปซี่ ยื้ยมาพอสาวบ้าน
ไปก่อน
บายบายบ้านได้เกาะ
ไปโพนพัน
บ้านกวนพัน ผมสิมาแวะเล่นก็น้องโดล่าครับน้องโดล่าจะอยู่นี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละครับ มาแวะซื้อของครับ อย่างเพิ่นบ่มีกินอยากกินแนวหวานๆ ไปก่อนเด้อทั้งพุ่นเด้อ บ๊ายบายบ่ได้บ๊ายบายเจ้าบ๊ายบายผู้สาว <laughs> ผู้สาวบ่เผลอ ไปแล้วครับบัดนี้ มาเอาหยังทางนี้ ฮะ
นำลูกสาว
นำลูกสาวเมื่อ มานำหรือไงอ๋อนั่นบ่น่าเฮ็ดผมอยู่ห่ะลูกเจ้าห่ะ
คนนี้คนน้อยๆน่ะ
อ๋อน้อยๆนี่เฮ้ยว่าแม่นลูกผู้เฮ็ดผมอยู่หั่น
อ๋อ
คันแม่นลูกผู้นั้นคือสิแม่นได้แต่11 11 12ปีพุ่นเนาะ
แม่ ของแม่15แล้วลูก12
อุ้ย50 15ลูก12ขับรถเจ้า ได้อยู่บ่
ได้
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับวันนี้ผมก็อยู่ที่เมืองยมราชแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับอยู่หม่องหนึ่งครับที่ คลิปก่อนหน้านี้ครับผมก็ล่าสุดได้มากินปิ้งปลามาต้มปลาใส่ไข่มดแดง บ่บอกครับบ่ทันบอกว่าอยู่ไส กระเป๋าเสียด้วยครับบอกอีกอย่างหนึ่งกระเป๋าเสียได้คืนมาแล้วก็จริงๆก็ได้คืนมา หลายมื้อแล้วครับแต่ว่าบ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้บอกทุกๆคนครับบางคนก็อาจจะยังบ่ฮู้ว่าผมได้มาคืนแล้วก็ได้มาคืนแล้วครับก็เลยให้น้ำใจเพิ่นประมาณล้านหนึ่ง บ่แม่นล้านบาทนะครับล้านกีบ เข้าเครื่องของก็ครบครับแล้วก็ฝากขอบคุณทุกๆคนฝากขอบคุณพี่น้องทั้งสปป.ลาวฝากขอบคุณ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เพิ่นแบบว่าเพิ่นแชร์ให้นะเพิ่นในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ในกลุ่มตำรวจเพิ่นในกลุ่ม ประชาชนไทยหยังเพิ่นก็แชร์ให้นะว่าแล้วก็มีฮอดคนแบบว่าไปดูหมอนำได้ไปเบิ่งหมอให้พร้อมได้ชาวบ้านเด้ไปแบบว่าเขาพา เขาฮ้องหยังเขาเฮาไปถามเขาเนาะไปถามเขาปุ๊บเขาก็ไปหาจังซี่เนาะกลับมาโอ้เขาไปเบิ่งหมอให้แม่นั่นว่ามันยังเป็นของเจ้าอยู่มันบ่ไปไสดอกก็แม่นเขาเพิ่นอีหลีครับมันยังเป็นของผมอยู่มาครบทุกอย่างเลย คลิปที่ถ่าย กะทุกคลิปก็ยังเหลือทุกคลิปครับเดี๋ยวก็ถ้าติดตามชมครับแล้วผู้ใดก็นั่นก็ไปย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้ครับคลิปที่มันหายไปนะผมมากับ ทีมงานเพิ่นอยากมาเลาะมาเที่ยวมาเล่นก็เลยพาเพิ่นมาซื้อเอาตรงๆเอาง่ายๆเงินเบิดมาขอกินข้าวเขาเจ้า <laughs> อีหลีบ่ได้เว้าเล่นนะ เหลืออยู่นี่พอแต่ค่ารถเมื่อนั่นล่ะ <laughs> เมื่อมื้ออื่นครับ เลยมาแวะมาขอกินข้าว
มือได้กลับมือเนาะ
ไปโอเคครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าติดตามชมคอนเทนต์กันเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนครับตัดคลิปก่อน บรรยากาศดีๆครับแดดร่มลมตกกำลังนึ่งข้าวเลยทางพุ่น ไฟลุกเบิ่มๆเพิ่นกำลังสิซอยข้าวพอดีครับ จ๊ะเอ๋สบายดี
สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอเฮ็ดเวียกบ่ให้เว้าหลาย
ล้างมือก่อน
ล้างมือบ่
บ่ให้บ่ละ
กำลังสิส่วยข้าวครับเนี่ย ผมหยิบกินก่อนเลยเอ้าคือเป็นเละๆซะ
เอ้า
อ๋อเขาอันนั้น
มันก็จะซี่แหละเวลาเราสวยแล้วเราก็เป่าให้มันเย็นืเด้
แม่นบ่ อ ม
ย่านแหละไอ้นายบ่ให้เราเว้าหลายนะเราบ่เว้า
<laughs>
เฮ็ดได้บัดนี้
อ้าว เอาเลยเอาเลย ตามสบาย
มันพลิกยากเด้
คือจั่งเฮ็ดคุมื้อนั่นล่ะ ปกติบ่ค่อยได้เฮ็ดแม่นบ่
เฮ็ดนะ
<coughs> ปกติบ่ค่อยได้เฮ็ดครับเพราะว่าไปอันนั้นตั้งแต่เรียนจบก็ไปเรียนท่าแขกเลย
มีแต่กินข้าวนี่
มีแต่กินกับนอนอย่างเดียว
เอ้ย ข้าวเจ้า
อืม
ข้าวเหนียวบ่ได้กิน
บ่
ก็หาสิได้มากินอยู่บ้าน
อืม
แต่ก็ยังตุ้ยคือเก่ากินข้าวเจ้า
โอ้ยหอมห่วยๆ ชิมดูจักบาดดู แม่นหยังดอกหิวข้าว
อันนี้ข้าวเย็น อันนี้ข้าวมา
หิวข้าวอ๋อเป็นสองข้าว
แม่
อ๋อนึ่งใส่กันเลย
ที่ว่าข้าวเย็นนี่แหละแบบว่าข้าวเฮากินแล้วแล้วมันเย็นแล้วเราเอามาอุ่นตัวนี้แล้วเรามาใหม่ๆ
เป็นหยังเขาต้องส่วยข้าว
ส่วยมันบ่ให้มันเย็น
เหรอเป็นหยังเขาต้องเอิ้นว่าส่วย
ให้มันเย็นนี่แหละ
คือในความเข้าใจของอ้ายนะการส่วยข้าวนี่เพื่อที่จะให้พวกไอน้ำพวกหยังที่มันจะเฮ็ดให้ข้าวถ้าภาษาบ้านเราเฮ็ดข้าวซีดข้าวซืดเนาะ
เออแม่น ข้าวซื้น
เออข้าวชื้นเนาะนั่นล่ะเขาก็เลยต้องส่วยออก
สวยให้มันเย็น
ให้ไอน้ำมันออกเพื่อที่จะให้
เขาก็เลยเอิ้นว่าบี้ข้าว
ระดับ ความชื้นมันพอดีแล้วก็จั่งจะใส่กระติบได้แม่นบ่
แม่น
อันนี้คือความเข้าใจของอ้ายเดะ
ถูกแล้ว
อืม แต่อาจจะเว้าภาษาบ่ถูกปานใดครับ แต่ความเข้าใจน่าจะ ถูกต้องคิดว่า เพราะถ้าเราใส่กระติบเลยนี่มันจะเป็นแบบเปียกๆเละๆเนาะน้ำมันจะออกบ่เบิด
เดี๋ยวเราก็จะป้ามันเย็นนิดนึง
อืม มื้อนี้บอกก่อนเลยครับผมบอกก่อนหน้านี้แล้วว่า เงินเบิดมาขอกินข้าวเพิ่น
คิดว่าสิมา
อืม
ค้ำกว่านี้หน่อยหนึ่งนะ
อืม
ก็นัดไว้แล้วแต่ว่าคิดว่าได้มาเทบ่หรือบ่ได้มา
ย้านแสงมันเบิด มาค่ำเดี๋ยวสิบ่ได้ถ่าย FC สิบ่ได้เบิ่ง อันนี้คือเรียนจบแล้วมาอยู่บ้านเลยแม่นบ่เนี่ย แล้วก็คือบ่ได้ไปไสแล้ว
บ่ได้ไปไส
ตั้งใจถ่ายคลิปเข้าป่าเข้าดงแล้ว
แม่
อืม
รอเนื้อคู่มาหา
<laughs> มื้อใดมื้อใดมื้อใดบอกค่อยๆบอกค่อยๆเราเว้าค่อยๆพ่อแม่บ่ได้ยิน
ปี2100
<laughs>
ปี 2100
โดราบอกว่ารอเนื้อคู่มาหาเด้อครับ
ว่าหยอกซื่อๆว่าหยอก FC ซื่อๆ
อื ม ไผน้อสิเป็นผู้โชคร้ายคนนั้น
โชคดีก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้ เบิ่งแล้วบ่ได้เวียก
กินหลายเนาะ
อืม ได้ผัวไปมีแต่ผัวสิเฮ็ดเวียก เมียมันสินอนซื่อๆนะ
ก็ดีแล้วบ่ได้ผัวดีเนาะ
นอนกิน อืม
อันนี้ล่ะ ติบข้าว เรา บางทีผัวเราตุ้ยกว่าเราก็มี
อันนี้ แม่นบ่อันนี้ มาอยู่บ้านได้จักมื้อละ
2-3 ทิศแล้วมั้ง
โอ้มาอยู่2-3 อาทิตย์ล่ะ ป๊าดเฮาล่ะบ่รู้เนาะแสดงว่าอ้ายกลับไปรอบนั้นเจ้าก็กลับมานี่เนาะ
แม่น
แม่นบ่ ตั้งแต่เฮามาถ่ายคลิปรอบพุ่นเจ้าก็กลับไปเรียนหน่อยหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
กลับไปเฮียน3 มื้อแล้วก็มาเลย
อ๋อ3 มื้อก็มาเลย
เดี๋ยวถามแม่ก่อนว่าเอาข้าวเย็นบ่
ฮะ
เดี๋ยวถามแม่ก่อนแป๊บนึง
เอาโลดแหล้วสิเป็นหยังเอาโลดแหล้วกินได้คือเก่า
บ่
ไปๆๆซั่นไปๆ
<laughs> เอาใส่ติ๊บน้อยบ่เข้า เอาเข้าตัวเลย
ใช่คุณทิพย์เข้ามาเอาเข้ามาเขาเย็นแล้วใส่ทิพย์ใหญ่
โอเค
สบายดี
สบายดี
<laughs> แม่ปู่ใหญ่สิเฮ็ดหยังให้กินมื้อนี้
ว่าสิต้มไก่ให้กิน
ต้มไก่บ่
เลย
มาบ่ได้ก็บ่เป็ดก็ไก่บ่นั่นบ่นี่ไก่ล้มไก่ตายญ้อนข้อยหลายโตเลยเดะนี่
อ๋อบ่เป็นหยัง ยินดีต้อนรับคนในมาแวะ
อยากให้ อยากให้ได้กิน
อยากให้ได้กิน
เอออย่าให้ได้กิน
หลายโตเลยเดะนี่ข้อยมานี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแล้ววะ
ยามมีก็ได้กิน
มาแบบใดก็อบอุ่นปานนั้นครับอบอุ่นเสมอครับ
ยามบ่มีก็สิว่ากันเด้อ
เออบ่เป็นหยัง ก็คือกันนั่นล่ะยามข้อยบ่มีข้อยก็ว่าสิมาขอกินข้าวข้อยว่า <laughs> ส่ำมื้อนี้ล่ะข้อยมาขอกินข้าว เงินเบิดเหลือแต่พอค่ารถ
อัดยากอ่ะ
เอาคือใส่ติ๊บน้อยบัดนี้
มันจึงจกสบาย
กินไผกินมัน
หลายคนแต่ว่าอัดยาก
เอาแต่ง เดี๋ยวเราไปตัดคลิปต่อก่อน
บ่ยอกซื่อๆใด เออบ่ได้เอาเทผู้บ่าวสิอยู่ขึ้นคาน
ฮะ บ่ต้องมาเว้าแก้แล้วมันสายไปแล้วเว้าไปเบิดแล้วว่าหั่นนี่ออกกล้องไปเบิดแล้วว่าหั่นนี่
ขึ้นคาน บ่
เว้าออกกล้องไปเบิดแล้วมันสายไปแล้วว่าหั่นนี่กูบ่ตัดออกแท้
นี่ว่าท่านมีผู้บ่าวซ้ำบ่หยอก
<laughs> กูบ่ตัดออกแท้ว่าหั่น
บ่หยอก FC ซื่อๆเด้อ
บ่มันเว้าไปเบิดแล้วว่าหั่นนี่ความจริง
นั่นแหละหายนาย
อย่ามาคิดได้ตอนสายไปแล้ว
นั่นแหละบอนั่นน่ะ FC เขาจับกระเสือมาแล้ว
เออเสื้อก็สั่ง FC เด้อ เขาก็เชื่อเนาะในเฮาเว้าให้ฟังเนาะ
บ่มันบ่เป็นความจริง
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปเดี๋ยวไปตัดคลิปท่า
โอเคค่ะ
เอาเด้อสองเฒ่านี่ก็เฮ็ดเด้อ มื้อนี้มาขอกินเด้อขอกินแล้วบ่ได้เฮ็ดเด้อ
จัวพอเถอะ จัวพอเถิน
มากินข้าวนำเนาะ
มาบ่ได้ก็อบอุ่นเสมอครับ
มากินข้าวน้ำยินดียินดี
มาบ่ได้เพิ่นย้านแต่บ่ได้กินนะครับบ่มีแนวกินเพิ่นก็หานั่นหานี่มาสู่กิน
นานๆทีกับมี แขกมีบ่าวนายคนมาเยี่ยมมายามก็ยินดีต้อนรับเด้อ
แต่ว่าก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ มาตั้งแต่รอบกินปลาน่ะก็คันแม่นนับย้อนไปนี่โอ้มันเป็นปีเนาะบ่ได้มาเนาะ
แม่นเลย แม่นเลย
เพราะน้องเพิ่นก็ไปเรียนครับช่วงนั้นน้องก็ไปเรียนก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่น รอบนี้ก็เลยหิวข้าวขอกินข้าว
ได้ได้
อื
ไปชิม
ใช่ยัง
เป็นจั่งใดแล้วแล้วบ่ข้าวไก่มื้อนั้น
ยัง
หิวแฮงแล้วเด้นี่
ยังต้องอยู่
ใส่พาไปเบิ่งแหน่มันฮอดส่ำใดแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งกัน
อิหยัง
ไปค่อยได้เบื้องหลัง
อ้าว หิวแฮงเด้อนี่หิวแฮงเด้อนี่
เดี๋ยวใส่เกลือก่อน ก็หากันสิพดนี่นะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งดู
คนเก็บเบื้องหลัง
อึบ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  เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว
เจ้เฮาก็ได้มีนักกิน
ป๊อด
แล้ว
เอาล่ะ
<laughs> มีนักกินแล้ว
เห็นจับไก่อยู่หั่นนี่ <laughs> เดี๋ยว
อันนั้นเอาไว้มื้ออื่นวะกินตอนนี้ก่อน
สิเบิ่งก็สิเบิ่งในหม้อพุ่น
เบิ่งหนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ยว่าหันนังอ่องอกๆอยู่บัดนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะใส่ผักใส่หญ้าแล้วนี่
บ่กินอันนี้ก่อนบ่
เฮ้ยเอาโลด <laughs> กินโลดมึงกินโลด
กินอันนี้มื้ออื่นจะกินอันนั้น
กินโลดเอาโลดผู้เดียว ป๊อดหอมแล้ววะเพิ่นใส่หยังแหน่นี่
ก็มีแต่ใส่หัวสิไค
เริ่มหอมแล้วเหลืองอุ้ยเลยมันดีเนาะ
หัวสิไคหัวข่าเท่านั้น
ไก่บ้านบ่
เบิ่งน้ำมันมัน
ป๊อดกระดอกกระเดี้ยเหลืองอุ้ย
ไก่เลี้ยงเองไก่บ้านเฮานี่แหละ
ป๊อดเบิ่งครับสีน้ำ
มีแต่น้ำมันมันเนาะ
เหลืองอุ้ยเลยน้ำมันไก่ แป๊บเดียวครับเฮ็ดไวแฮงครับ เพราะว่าผมบอกว่าผมหิวข้าวนะ ว่าหันจับยังฮ้องกากๆๆๆอยู่
ได้
<laughs> บัดนี้อยู่ในหม้อเรียบร้อยแล้ว
ซีนล้วนๆ
หิวหิวโคตรๆหิวแล้วตอนนี้นะ
เฮาก็จะเล้งไฟให้
จนบอกว่า หิวข้าวขอกินข้าวแหน่เด้อพู้นแหละ
ว่า <laughs> สิบ่จูดคนตาเขาบ่
เอาโลดขนตาปลอมฮะ
ว่าคนตาจริงได้
แม่นบ่แท้บ่
คนตาจริง
ใส่ดู
คนตาจริงนะ
หลังจากไปเบิ่งต้มไก่มาครับรอต้มไก่สุกรอต้มไก่เปื่อยครับน้องเพิ่นมาเลือกผักครับ ผักอิหยังฮะ
อันนี้ผักหุงลิง
ฮะ
ผักดอกหุงลิง
หุงลิงหมายความว่า
<laughs> ดอกหุงลิงอ่ะหมากหุงลิง
มากมาก
หูหรือหุง
หมากหุงลิง
หุ่งหุ่ง
หุ่งลิง
หุงลิง หมากหุงลิงครับกำลังเคยเห็นครับ
แต่ว่าบางบ้านเขาห้องมาก
เคยเห็นได้แคมเซเนาะแม่นบ่ที่มันอยู่แคมเซนะ
มันจะอยู่เทิงผา
ส่วนมากมันอยู่ในน้ำผา
อยู่กระโตคือผา
ผู้ใดเคยเห็นก็คอมเมนต์มาครับเพิ่นว่ามันอยู่ในผา
คือกกมาหุ่งเลยแต่ต่างว่ามันมีหนาม
แต่บางบ้านเขาห้องมากอย่างว่าอันนี้มากค้อนกองบอก
แสดงว่าผักนี่มันอยู่แต่ในภูเนาะแม่นบ่
แมน
แม่นล่ะ
อยู่แต่เทิงภู
เกิดมาเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตคือกัน
ถ้าเห็นแต่ถ้าว่าเห็น
เฮามาเฮ็ดแนวใดกินบัดนี้การกินมัน
ต้มกิน
อ๋อวิธีการกินคือต้มแจ่ว
มันจะออกขมๆแมน
ใส่แจ่วปลาแจ่วหยังเนาะ
ออกขมๆ
ขมนิดหนึ่งแต่ว่าคันสิได้กินนี่ต้องขึ้นภูแม่นบ่ขึ้นผา
แม่น
โอ้
โอ้เฮาขึ้นจนเมื่อย เฮาขึ้นเองเลย
แม่นอยู่บ่กูเบิ่งแล้วกูบ่อยากเชื่อเลย
แม่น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 
<laughs> ผักหุ่งลิง เขาคือฮ้องว่าฮุงลิงวะหมายความว่า
มันคือกบมะหุ่งเลย
อ๋อต้นมันคือต้นบักฮุ่ง
แม่น
ก็เลยเอิ้นฮุงลิง
น่าจะ
แล้วมันอยู่ในภูในผาประมาณว่าลิงมันก็อยู่ในภูในผาคือกันมันก็เลยแบบว่าฮุงลิงประมาณนั้นเนาะ
น่าจะประมาณนั้น
เออว่ะมีหลายผักเลยครับนี่อันนี้ก็คือปีกล้วย
ปีกล้วยป่า
ปีกล้วยป่าแท้
เอามาแต่ถึงผา
แท้เลย
แม่น
กินได้บ่ฝาดบ่ส้มบ่ขม
ได้ได้ปอ
ปีกล้วยป่าครับ
กินได้จ้ะ
ว่าบ้านน้องก็อยู่ใกล้ๆภูใกล้ผาครับเพิ่นก็จะหาอยู่หากินตามพื้นตามเพตามวิถี
อันนี้แหละจะดอกอหย่างวะ
ตามธรรมชาติอุ๊ย
ลืมแล้วอันนี้ค่ะจะดอกอหย่างนะ
อู้ยงามเว้ยกินได้บ่
ได้
ปีดินเหรอวะนี่
บ่แม่น
ปีดินเป็นแบบใดซะ
ตัวนี้ปีดิ
อ๋อมันจะบ่แม่นมันบ่ออกยาวแบบนี้มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย
อันนี้ดอกอหย่างก็แม่
นอกเขาโคม
ดอกเขาโคม
อืม
<laughs> มันหลายแนวโมจื้อ
ส่วนมากจะเป็นผักที่อยู่ในภูในผาทั้งเบิดเลยเนาะ
แม่นอัน
โอ้
นั่น
นี้กกมันจะคือข่าเลยอันนี้นะ
ยอยู่แต่เรื่องกวนคุณเด้อ
บ่
คือกกข่าแต่ว่ามันจะมีดอกออกมาแบบนี้ก็คืออยากคล้ายๆคือดอกข่าเลยแหละเนาะ
อืม คล้ายกัน ดอกข่าแต่ว่าคล้ายๆแต่มันใหญ่กว่ามันจะเป็นดอกใหญ่กว่าเนี่ย
แม่ มันจะเป็นดอกเนี้ย
แต่ว่าเวลาเรากินเนี่ยลวกคือกัน
ต้มคือกันลวกคือ
เดี๋ยวเราลองเราน่าจะลองเบิ่งว่ะเนาะ อีหลีเดะ
อันนี้ก็จะเป็นเครืออีท่า
ป๊าด เครืออีท่า
มันจะออกแบบ
ยอดเขืองเหรอวะ
บ่ฮู้เอิ้นคือต่างกันอะ
เครืออีท่า
ยอดอีท่า
คล้ายๆยอดเขืองเลยครับยอดอีท่าส่วนมากผักพวกนี้อยู่เทิงผาคือกันเทิงภูคือกัน
ถ้าอีท่ามี
อยู่แถวดีเพียงก็มี
อยู่ดีเพียงก็มีตัวนี้ค่ะ
บ่มีคือกันบ่
แต่ว่า
อีท่าติ
พวกอันนี้แหละจะอยู่เทิงผา
อันนั้นย้อนนางธาตุแหละนะ
อ้าวบ่คันบ่
บ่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 
บ่ มันจะแบบ
อ๋อ คุ้นๆว่ะเป็นลายๆแบบนี้
เยอะคือผักขมนั่นแหละ
มันจะสีมือๆหวานๆหน่อยนึง
อืม บ่กล้ากินดอกย้านเบื่อ
เฮ้ยกินตอนนั้นเดซ่า
เออ อันนี้เคยเห็นเคยกินปีดิน
อันเฮ็ดตัวที่มันติดกับกกไม้นะกินก็บ่เห็นเป็นหยัง
อันนั้นละ ปีป้า
แม่นบ่โอ๊ยตัวนี้เห็ดหูหนูเนาะเออกินได้เนาะตัวนี้ปีดินปีดินหลายบ้านก็จะมีอยู่ครับอยู่ไทยก็จะมีจะปลูกประดับครับแต่ว่าผมก็บ่เคยเห็นผมก็มารู้จักมาเคยเห็นอยู่นี่แหละครับปีดินมันจะรสชาติแบบว่าคล้ายๆหว่านไฟแหน่คล้ายๆข่าแหน่พวกดอกมันจะคล้ายๆปีกล้วยเพิ่นก็เลยเอิ้นปีดิน
เลยจ้ะ อันนี้ก็ อันนี้แหละเป็นกกตัวนี้อันนี้นะ กกมันนี่เห็นบอกใบมันนี่
มันคือหยังตัวนี้นะ ดอก
ก็ว่าละเอียดกันนี่เด้แม่
อ๋ออันเดียวกันนี่บ่อ๋อนี่เหรออ๋อมันออกเป็นจั่งซี้
แกะเบิ่งข้างใน เนี่ย
อ๋ออู้แบบงามเลยแหม ป๊าดไปเจ้าไปเอามากินเนาะ อ๋อเรากินข้างในมัน
แม่
เรากินตัวนี้มันแม่นบ่
กินดอกมันนั่นแหละ
กินได้บ่นี่กินได้เลยบ่นี่
บ่ฮู้แหละ
เราต้องลวกก่อนบ่
กินดิบได้เลยบ่
เออ
ได้บ่
ได้อยู่
แม่นบ่แท้บ่
ได้อยู่คำว่าได้อยู่นี่บ่อยากไกล
<laughs> ได้อยู่
แล้ว ได้อยู่
ได้
เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งครับเพิ่นว่าได้อยู่เพิ่นว่า
นะปะโซ
อืม
เป็นไงเฮาก็ยังบ่เคยกินนะ
ได้
รสชาติจืด แต่ว่าสิมีกลิ่นหอมคือข่า กลิ่นเดียวกันกับดอกข่าแต่ว่าบ่สิบ่หืนส่ำข่านะจะเป็นจืดๆนะครับจะเป็นจืดๆครับ
ไม้ใช้
เสยๆเนาะ
สิบ่หืนแม่นๆเฉยๆซื่อๆนะ
กินกับแจ่วกับหยังแซ่บแจ่วปลา
อืม แต่ว่ากลิ่นหอมคือข่าครับน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันครับ
แต่ว่ามันจะเป็นแบบ
เป็นผักอยู่เทิงภูเทิงผานะ
ที่ว่าสิละอันข่าป่าว่าสิซะ
อาคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆคล้าย
ประมาณนั้นแหละ
อยู่แต่ทั้งกวนทะเล
ๆอืม
อยู่แต่เฮาขึ้นไปบักสูงๆผู้เพื่อสิได้มานี่
โอ้
อื
อยู่ทั้งกวน
ม
ค่าป้าก็คือเดียวค่าบ้านเฮาแล้วน้อย
อันตะกร้านี่เบิดตะกร้าครับก็แม่นผักป่าทั้งเบิดเลย
ส่วนอันนี้ล่ะมันจะโขม
ขอขมติกินดิบ
ถ้าเห็นแถวดินเพียง
อ่า อันนั้นแหละจะว่า
เห็นอยู่ดินเพียงถ้ามันเป็น
มามากลิงแหละนะ <laughs> ลุงลิง
อืม
เครือแล้วจะเป็น อันนั้น
อ๋อมันจะคนละอัน
ดอกมวนหมู
บ่แม่นอันเดียวกัน
แม่
ข้าวหอม
ตัวนั้นกินบ่ได้บ่
จงให้คอยบอก
เด้
กินได้ก็คือกันถ้าแต่ว่าตัวนั้นมันเป็น
อืม อืม
ขึ้น
เครือตัวนี้เป็นกก
อืม เป็นกกติ
แค่นั้น แม่น
โอ้ยผมเห็นแปลกๆครับน้องเพิ่นมาเลือกพอดีเลยก็เลยถ่ายให้ทุกคนเบิ่งครับมีแต่ผักเทิงภูเทิงผาทั้งเบิดเลยเด้อครับนี่ ผักธรรมชาติล้วนๆครับบ่มีสารพิษบ่มีสารเคมีเลยอันนี้น้องเพิ่นก็จะเก็บไปลวกครับนะเลือกไปลวก ไปโอเคครับเดี๋ยวเราก็ตัดภาพบรรยากาศไปตอนเพิ่นเฮ็ดกับข้าวอีกอันหนึ่ง
อืมให้เราถ่ายเอาซะตอน
เอาซั้น
เออ
เอา
ถ่ายไป
เรียบร้อยแล้วบ่อุ๊ย
เรียบร้อยแล้วนะ
ป๊าดหอมหอมห่วยๆอู้เหลืองแท้เนาะแบบมันมันเนาะ
พอหอมแท้ หอมเนาะ
มันธรรมชาติครับไก่ธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยกินตามภูตามผาไป ฮ้อนๆๆๆๆ หายังฮ้องมืบบัดนี้อ้ายบ่รอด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  ป๊าดแบบนี้เลย แบบนี้เลย
รอดอยู่ไม่ได้ฮ้อนขนาดนั้น
อืม
ปรุงพี่
อา
ปรุงพีก็ไปตันทางจะได้ ผู้บอนปรุงพีก็ได้
ไขมอ
โอ
อื้ อ
ป้อเหลืองแห้งเท่าใด
เนาะมันเหลืองแบบว่าน้ำมันแบบนั้นเลย
มึงไหม โอ้ยเลย
ไก่มันส
อืม
ผักแพรว
ใส่ผักแพรวบ่
แม่
อืมเอา
เผ็ดสิเผ็ดแห้งค่ะ
เอาโลดเฮ็ดโลด
แพรวกับอัน
เนาะ
เนาะว่าซั่น
ใส่พริกผงเนาะเผ็ดเนาะ
ดี
เออหันแหละบ่ได้ค้างสมพริกผง
อืม
ได้ไปค้างก่อน
บ่เป็นหยังจ้ำแจ่วก็ได้อยู่
เนาะ
เนาะ
ได้
เอาโลดตามสบายเฮ็ดคือเรือนเจ้าโลด
โอ้เบิ่งนี่เบิ่งน้ำมันนี่ เหลืองแห้งจะได้
น้ำ
อืม
ไก่มัน
ซิมก่อน
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
อุ้ย
<laughs> บ่ยอกซื่อ
ไปเอาผ้าเข้าลงลูก เดี๋ยวแม่สิตัก
จัดแจงตัวนั้น
มาเรือนนี้บ่ได้ไก่ตายบัดนั้น
ๆตักแล้ว
เอ
อ๋อน้ำเหลืองห่วย
หอมห่วยๆเลยว่ะ
อ้อแต่แซ่บแท้
หิวเลยเดะน้ำย่อยข้อยทำงานแล้วเดะ <laughs>
น้ำลายไหล
ผู้ตักกับมือจนเส้นแล้วผู้ตักนี่ก็ได้
น้ำย่อยข้อยทำงานเลย เออ
มีแต่คนอยากเนาะ
มาแล้วครับ ต้มไก่หอมๆแซ่บๆครับ โชคดีเด้อเจ้าได้มาได้กินต้มไก่เลย
เออ แซ่บเลย
บ่าวไทย พามากินข้าวเรือนสาวลาวเทื่อแรก เป็นจั่งใดความรู้สึก <laughs> ตื้นตันใจเว้าบ่ออกครับบัดนี้ฮะ
นะเข้ามา ลงมือลงมือ
เอามาดูไหมเอาดูไหม
เอาจำก่อนเด้อ
โอ้ยเจ้าภาพเนาะเพิ่น
เจ้าเฮือนพาเข้า
สมมันใหญ่มันพี่ครับ
เรามากินเนาะ
กินก้อนหมูเนาะ
กินก่อนหมู่เลยสมมันใหญ่มันพี่ มาครับเดี๋ยวผมกินข้าวครับบัดนี้เดี๋ยวผมตั้งกล้องครับบัดนี้
เดี๋ยวละจ้ำแจ้วก็เลยได้เดี๋ยวละ
ปลา
มาเด้อ
นัวขนาด
พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
น้ำต้มไก่นัวขนาดจ้า
ดูล่าแจ้ก็รู้เลยแม่กับแจ้ก็รู้
อืม
ใช่ไหม
ถือว่าแจ้วแซ่บกว่าไก่เนาะ
คิดอย่าให้อย่าว่าอย่าด่ากันเด้อมาขอกินเด้อบัดนี้เด้อ
เออเป็นยังเป็นยัง ตามสบาย
ขอกินครับนี่แหละ
มากินกิน
เอาเลยตามสบาย
ให้เพิ่นครับช่วยนึงมอบให้เลย
ยังอยู่ได้กินเลยไม่ต้องเกรงใจ
ยังอันยังหัว
นั่นบ่ เอาเลยจะเอา มันต้องสูตรนี้ได้
กินตามสบายเลยค่ะ
เฮ็ดเลยมั่งได้เฮ็ดเอา
ไม่ต้องคิดหลาย
เอ็ดเลย
สูตรนี้ได้
คิดซะว่าอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องคิดมาก
อืม
มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับ
แซ่บ
ช่วงกิน จะบ่อยากปากปานใดดอก ฝากกินนะมันหิว
เดี๋ยวว่าแต่ อาจารย์นะน้องโดล่าก็ จะว่าจะเงียบ
จางบอกเค็ม
กินต้มไก่ กินต้มไก่เฮือนคนลาวคือแรกเนาะ คือแรกในชีวิตเดินมา
แม่
กินให้แซ่บๆเด้อ
ครับ
สาวลาวก็ไม่อายเลย กินอย่างเดียว
คุณนะ
ตามสบาย
เป็นตามาเป็นเคยเล่าอยู่วะ
ลงป้า
อยู่บ่ยากก็ได้เป็นพระเอกเนาะ
มาดีละ ต้องอายเนาะกินแล้วตบต้องเดี๋ยวเฮา
กินเราได้ข้าวยังหลายเด้อ
ตามสบาย
มื้ออื่น
ช่วงนี้หายเนาะ
มื้ออื่นนี่สิกลับจักโมง
ชอบช่วงเช้า
บอกเดี๋ยวว่า
ตื่นกลับเลยจะไปตื่นแล้วโมง9 โมง 10 โมง
แต่ว่าทันกินข้าวครับ
บ่แว บ่แวเหมือนกันเลย
ก็เฮ็ดมาเด้บ่แม่นพาสปอร์ตเฮ็ดบริพามาได้3มื้อ
อืม
พาสปอร์ตเฮาไปยกเลิกกันเด้ต้องไปเฮ็ดใหม่
อ๋อ
พอมันเสียเฮาก็เลยไปยกเลิกเลย
อืม
ต้องแคนเซิล
แต่ว่า
ยามเห็นเนาะแจ้งเสียนะ แต่คนอื่นก็ไปเฮ็ดตัวเทียบนะ
เออแม่น
แต่เห็นไว้จักเทื่อ มันคือทางเข้าไปดีนะ
น่าจำแจ่วเลยได้แซ่บ
เอาไหมเอามา
นั่นน่ะ
เอาไหมอ๋อสิทายบ่ <laughs> พูดครับ
อ๋อ จำทางคุณก่อนบ่เลยนะได้
เป็น
เฮาแค้นนะ
<laughs> เปิดกำลังสิถ่ายคอนเทนต์มันครับนะถ้าเบิ่งนะครับผมเบิ่งเบื้องหลังให้ช็อตนี้คำใหญ่ๆ
เอา ไง บอกเรื่องจริง
เอา เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
<laughs> อืม
มาเด้อ
อืม
ว้าว มาได้เลย
อืม สวย
มาเด้อมากินต้มไก่กับน้องโดลาเด้อสาวลาวจ้า
อืม อืม
ว้าวคำเข้า
ตาเหลือกแล้วเจ้า
นี่อ้าว
ปอกระดอกกระเดีย มันจะคืนอะไรวะ
สรุปแล้วต้มไก่กับแจ่วได้แซ่บ
อืม
แซ่บเบิร์ด ข้าจิว่าต้มไก่ ข้าจิว่าแจ่วเดี๋ยวพ่อจะผสมมันกินเนี่ย
อืม อืม
อาถามมึงอายเนาะว่าแจ่วกับต้มไก่ได้แซ่บ
อืม
ยกต้มไก่แล้วเนาะ
แซ่บทั้งสองครับ
เออมึงสอง เป็นพระเอกโดยจำเป็นเลย
แซ่บจ้า
มาครับกินข้าวนำกันอีกรอบครับ กำลังแซ่บครับมาบ่ได้ก็อบอุ่นปานนั้นครับกินข้าวยิ้มแย้มแจ่มใสครับอันนี้ก็อยากอายจักหน่อยครับเพราะว่า กำลังเคยกินข้าวเฮือนสาวลาวเทื่อแรกเนาะแม่นบ่
แม่นครับ แซ่บครับแซ่บแซ่บ
กันย้อนว่าอายละสูตรน้ำ
<laughs> เดี๋ยวมาจาก 3-4 เทื่อนี่ม้างเบิดหัวเบิดกระดูก
จ้าปานใดจังเสียวตอนไปก็ได้
<laughs>
บ่าวไทย
กินดูครับกินดู
เออ
บ่าวไทยบ่กินบ่เป็นอย่างเดียวสาวลาวกินให้เอง
กินเองครับ อิ่มแล้วบ่บัดนี้
อิ่มแล้วน่าจะซีด
อิ่มแท้แล้ววะน่ะ
อิ่มแท้แล้วนะ
อิ่มแท้อิหยังตั้งทั้งหน้า
เออ <laughs> ของหวาน
อิ่มแล้วมากินของหวานครับสมพอเด้อมันเลย
เพิ่มไขมันแคลเซียม
มันเลยอุดมสมบูรณ์ขึ้น
เพื่อเฮาสิตุ้ย
มันเลยกินบ่เซาซบเซาปาก
เพื่อเฮาสิน้ำหนักขึ้นหลายส่ำนี้นี่เฮาก็เบิดเงินหลายเติบได้
<laughs> นอนเว้นก็นอนไปหลายมื้อเติบแม่นบ่ <laughs> เอาละสู้ต่อไปซั่นเอา ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอบมกขอบใจเด้อกับข้าวมื้อนี้เด้อ
จ้า
มาขอกินก็จนได้ต้มไก่ให้กินเลย
กลับไปกลับมากับเวมากินก็ได้บ่เป็นหยังสิว่าก็ขออยู่เนาะ
โอเคมื้อหน้าจะสิแวะมากิน <laughs> ขออีหลีแล้วก็อ่านเบิ่งว่าหยังพิมพ์ว่าขอกินอยู่บ่หั่น
บ่ บ่บ่
<laughs> ก็พิมพ์มาไอ้ขอไอ้สิไปเด้อขอกินข้าวแหน่ว่า <laughs> พิมพ์มาหาเพิ่นนะครับก่อนสิมาครับ
ว่าละขอ ว่าซั่น
ฝาก
ตั้งแต่มาจนเท่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ทันเห็นมันเซาซบเซาปากครับมันยังกินอยู่คือเก่า
เออย่าแล้วจ้ะ พอแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ลูก
<laughs> ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งแต่ทีแรก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโดล้าเด้ออาจารย์เขาก็สิได้กลับ บ้านแล้วบัดนี้
รอบหน้าจังสิมาใหม่จน
ขอบใจหลายบ๊ายบาย
โอเคบาย